If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ แอท อินโก แปดแปด โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น จับคู่ไว้สู่หกพิต้ายอดโค้ชสัมภาษณ์พิเศษกาเบรียลมาเกาเยสเซนเตอร์ปืนกาเบรียลรู้สึกเหมือนอยู่บ้านที่อาร์เซนอลในตอนนี้และปีก่อนไม่ใช่ครั้งแรกในอาชีพค้าแข้งที่เขาต้องปรับตัวกับสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคย ที่บราซิลเขาเกิดอาการคิดถึงบ้านและเกือบจะหันหลังเลิกเล่นฟุตบอลหลังจากที่เขาต้องเดินทางออกจากเมืองเซาเปาโลไปโฟเรียโนโปลิสซึ่งห่างไปห้าร้อยไมล์เพื่อลงเล่นให้กับสโมสรอาไวตอนอายุสิบสี่ปี จากนั้นการย้ายมาฝรั่งเศสตั้งแต่อายุสิบเก้าปีก็เป็นเรื่องยากเช่นกันในท้ายที่สุดเขาก็ก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวหลักของลิวในที่สุด และได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในอังกฤษทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเอเวอร์ตันแต่ความสำเร็จของเขามันเริ่มต้นอย่างยากลำบากทางการต้องไปเล่นทีมสำรองไปเล่นแบบยืมตัวที่ทรัวและดินาโมซาเกร็บที่โครเอเชีย เขากล่าวว่าแน่นอนผมสามารถพูดได้ว่าผมโตขึ้นเยอะมากในช่วงเวลาเหล่านั้นเพราะมีหลายอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของผม มันเป็นช่วงเวลาที่ผมได้เรียนรู้เยอะมากและมันสร้างความแตกต่างอย่างมากในแง่ของการทำให้ผมเป็นผู้เล่นที่เป็นแบบทุกวันนี้เมื่อผมอยู่ในสนามผมคิดย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านั้นและใช้มันเพื่อช่วยผม สิ่งที่ยากที่สุดในการไปให้ถึงระดับที่สูงที่สุดคือผมต้องตระหนักว่าทุกวันผมต้องการทำงานอย่างหนักเพื่อพัฒนาและรักษาสภาพร่างกายของตัวเองและรวมถึงเรื่องเทคนิคด้วยกาเบรียลให้เครดิตกับดาวิดลุยรุ่นพี่ร่วมชาติที่ช่วยให้เขาปรับตัวที่อาร์เซนอล เขายังขอบคุณปาโบมารีและเพื่อนร่วมทีมคนอื่นเช่นกัน แต่คนที่เขาต้องขอบคุณมากที่สุดก็คือมิเกลอาร์เตต้าเขากล่าวว่าเขาเป็นคนที่สุดยอดมากในการช่วยเหลือผู้เล่นของเขาและทีมงานของเขา การสนับสนุนเราในช่วงเวลาที่ยากลำบากและผมดีใจมากที่ได้รับการฝึกสอนจากเขา ไม่มีข้อสงสัยใดเลยผมได้เรียนรู้เยอะมากจากเขาเขาช่วยเราได้เยอะในสนาม ในแง่ของการเตรียมตัว และการที่เราจะใช้เขานำทางเราไปข้างหน้าแต่เขาก็ยังถามคำถามกับเราเกี่ยวกับสิ่งที่เราอาจจะทำได้ดีกว่าเดิมเพื่อทีม การพูดคุยระหว่างนักเตะกับผู้จัดการทีมเป็นอะไรที่ดีมาก เราต้องการทำงานให้ดีเพื่อเขา เพราะนั่นคือสิ่งที่สมควรได้รับ เราได้เห็นเขาสนุกกับสิ่งที่เขาทำ และเราก็ต้องการประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ร่วมกัน จิลเบโต ซินวา เขาสร้างความแตกต่างในสนาม หวังว่าเขาจะฟิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จิลเบโต ซินวา เชื่อว่าโทมัส ปาเต คือผู้เล่นที่สร้างความแตกต่างให้กับอาร์เซนอล และช่วยให้ทีมเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ในเกมลอนดอนดาร์บี้ไปได้สำเร็จ เดอะกันเนอร์เป็นฝ่ายคว้าชัยที่เอมิเรตส์สเตเดียม โดยชนะไปด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ จากการทำประตูของเอมิล สมิธโร ปีแอร์ อเมริก โอบามยอง และบูคาโย ซาก้า ซิลวาเชื่อว่าหนึ่งในกุญแจที่สำคัญที่ช่วยให้ทีมของมิเกล อาร์เตต้าเก็บสามคะแนนไปได้สำเร็จ คือความสามารถของปาเตที่แสดงออกมาในเกมนี้ ทุกคนรู้ถึงความสำคัญที่มีต่อทีมมากขนาดไหนของเขา อดีตกองกลางของทีมกล่าว การมีนักเตะที่มีความสามารถแบบนี้มันเป็นเรื่องดีเสมอ เพราะพวกเขาเชื่อใจเขา โดยเฉพาะในตำแหน่งที่มันตัดสินใจหลายๆอย่าง ผมหวังว่าเขาจะฟิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอที่จะเล่น เก้าสิบ หรือ เก้าสิบห้า นาทีและช่วยเหลือทีม มันเป็นสิ่งที่พวกเราคาดหวังจากนักเตะชื่อดังกับเกมแบบนี้ พวกเขายกระดับการเล่นและผลักดันนักเตะคนอื่นได้ เขาเป็นคนที่สร้างความแตกต่างในสนาม นี่คือสิ่งที่พวกเราหวังจากนักเตะอย่างปาเต ปาเตเป็นนักเตะคนสำคัญ เขามีโอกาสเติบโตมากกว่านี้ และสิ่งสำคัญคือนักเตะคนอื่นๆ ที่มาพร้อมกับเขา วิธีการเล่นและสร้างความแข็งแกร่ง และจิตใจที่มุ่งมั่นในการคว้าชัยชนะ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ แอด อินโก แปดแปด โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย กุนซือไบรตันหยอดเบนไวท์เริ่มฟอร์มแกร่งกับอาร์เซนอล เกรแฮมพอตเตอร์ ผู้จัดการทีมไบรตัน ออกมายกย่องฟอร์มการเล่นของเบนไวท์อดีตลูกทีมของตน ก่อนเกมที่พวกเขาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลในศึกพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ ตามรายงานจากฟุตบอลลอนดอน เดอะกันเนอร์ทุ่มเงิน ห้าสิบ ล้านปอนด์ คว้ากองหลังวัย ยี่สิบสาม ปีมาร่วมทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ ท่ามกลางเสียงวิจารณ์เรื่องฝีเท้าและความคุ้มค่า ก่อนที่เจ้าตัวค่อยๆพัฒนาฟอร์มการเล่นให้ดีขึ้นตามลำดับ จนช่วยให้ไอ้ปืนใหญ่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในสามนัดหลังสุด เมื่อคุณย้ายสโมสร มันไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นในทันที และจากที่เห็นมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะโชว์ฟอร์มได้ พอตเตอร์กล่าวกับผู้สื่อข่าวก่อนเกมวันอาทิตย์ ผมคิดว่าอาร์เซนอลพวกเขาต้องเจอเกมที่ยากในการพบกับเบรนท์ฟอร์ด ซึ่งเป็นเกมแรกของซีซั่น และพวกเขาก็เจอปัญหามากมายทั้งเรื่องของเชื้อระบาดและอื่นๆ ดังนั้นมันเลยไม่ใช่สถานการณ์ที่ perfect สำหรับเขานัก แต่เบนก็มีความยืดหยุ่นเป็นอย่างดี พอตเตอร์กล่าวถึงศิษย์เก่า คะแนนความสามารถเด็กปืน อาร์เซนอลมีสะดุด ทำได้แค่บุกไปแบ่งแต้มไบรตันศูนย์ต่อศูนย์ แอรันแรมเดล หกจุดห้า คะแนน ครึ่งแรกมีจังหวะรับบอลพลาด จนเกือบทำให้ทีมเสียประตู ดีที่ลูอิสดังหวดข้ามคานออกไป และวันนี้ถูกเจ้าถิ่นบีบให้ต้องเตะยาว ไม่ให้เล่นบอลสั้นจากแนวรับ ท้ายๆเกมมีจังหวะป้องกันสำคัญ ในการปัดบอลก่อนที่จะถึงโมเปได้หวุดหวิด อาจมีผิดพลาดบ้าง แต่ก็เป็นคลีนชีทสามจากสี่เกมของแรมเดล เบนไวท์ หกจุดห้า คะแนน ลงสนามเจอกับทีมเก่า ครึ่งแรกก็มีจังหวะบล็อกสำคัญสำคัญสองครั้ง ทำให้ไบรตันยิงไม่ถนัด ครึ่งหลังงานไม่ได้ชุกแบบครึ่งแรก แต่การป้องกันพื้นที่ในกรอบเขตโทษก็ยังทำได้ดีเหมือนเดิม วันนี้ทีมแทบไม่ได้ใช้ประโยชน์จากการขึ้นเกมจากไว้เลย กาเบรียล มาเกาเยส หกจุดห้า คะแนน เจองานที่ค่อนข้างยากทีเดียววันนี้สำหรับแนวรับอาร์เซนอล และเสียลูกตั้งเตะให้กับทางไบรตันเยอะมาก แต่กาเบรียลและผองเพื่อนก็ป้องกันลูกตั้งเตะเอาไว้ได้แทบทุกครั้ง กาเบรียลก็พยายามจะเสี่ยงออกบอลจากหลังทะลุไปตรงกลาง ก็มีดีบ้างเสียบ้าง ทาเคฮิโร่ โทมิยาสึ หก คะแนน โทมิยาสึเจอปัญหาเมื่อคู่แข่งโอเวอร์โหลดเข้ามาหาเขา ซึ่งซาก้าก็ไม่ได้ลงมาไล่บอลเกมรับสุดทางสักเท่าไหร่ ทำให้เขาเจอปัญหาอย่างมากกับการรับมือกูกูเรย่า วิงแบ็กของไบรตัน ครึ่งหลังเหมือนจะปรับจังหวะมาดีขึ้น ดูรับมือกับจังหวะเติมของกูกูเรย่าได้ เคียแรนเทียนี่ หก คะแนน ในวันนี้เกมรุกของทีมไม่ลงตัว ก็ต้องพึ่งพาการเติมเกมจากเทียนี่ แต่วันนี้เทียนี่ก็ออกบอลไม่ค่อยแม่น มีเสียง่ายๆอยู่หลายครั้ง การเติมเกมก็พอมีบ้าง แต่จังหวะเปิดไม่ได้ลุ้นอะไร แซมมี่โลคองก้า หก คะแนน ถูกเลือกให้ลงมาแทนชาก้าที่เจ็บยาวพักสามเดือน แต่การประสานงานระหว่างเขากับปาเต มีให้เห็นน้อยไปหน่อย หลักๆ เขาจะไปช่วยป้องกันทางกับซ้ายมากกว่าที่จะเป็นตรงกลาง ซึ่งครึ่งหลังทำได้ดีกว่าครึ่งแรกเล็กน้อย แต่ยังต้องจูนกับปาเตอีกเยอะ วันนี้กลางคุมจังหวะบอลไม่ได้เลย โทมัสปาเต หก คะแนน มีจังหวะได้ลองส่องไกลอยู่ สองถึงสาม ครั้ง แต่บอลไม่เข้ากรอบ มีใกล้เคียงลูกที่พยายามปั่นหนีบล็อก แต่บอลหลุดเสาไปแบบได้เสียว วันนี้ปาเตพอเล่นหลายจังหวะ กลายเป็นเจอผู้เล่นของไบรตันมาฉกบอล ซึ่งมันเสียบอลง่ายเกินไป และตรงกลางก็เบรกเกมไม่ค่อยอยู่เหมือนกัน เอมิล สมิธโร หก คะแนน ก็พอมีจังหวะวูบวาบได้เป็นพักๆ ที่พลิกบอลไปเล่นได้ในพื้นที่สุดท้าย ครึ่งหลังได้โอกาสทะลุลากเข้ากรอบเขตโทษ แต่ยิงไม่ผ่านเซฟผู้รักษาประตูของไบรตัน มาตินโอเดการ์ด ห้า คะแนน คุมจังหวะเกมในมือของตัวเองไม่ได้เลย เจอเข้าบีบเร็วตลอดทุกครั้งที่โอเดการ์ดได้บอล และวันนี้เสียบอลง่ายๆเยอะมาก บูคาโยซาก้า หก คะแนน ครึ่งแรกเป็นคนเดียวที่กดดันแนวรับของไบรตันได้ และสร้างโอกาสลุ้นประตูได้ ทั้งที่ได้ยิงเองในช่วงต้นเกม และอีกครั้งที่สปีดเร็วกว่าแดนเบิร์น แต่จังหวะเปิดบอลไปให้โอบามยอง บอลมันลึกไปหน่อย ปีแอร์เอมริกโอบามยอง ห้า คะแนนกัปตันทีม บอลแรกของโอบามยองไม่ดีเลย จับบอลลั่นตลอด หรือไม่ก็คิดช้าทำช้า แทนที่จะพักบอลได้กลายเป็นเสียบอลให้คู่แข่งคืน โอกาสใกล้เคียงที่สุดคือโหม่งชนเสา นอกนั้นแทบไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ตัวสำรอง นิโคลัสเปเป้ ห้า คะแนน นาทีที่ หกสิบสาม แทนโอเดการ์ด ลงมาไม่ได้สร้าง อิมแพค อะไรได้เลย ฝืนเล่นยากในแดนตัวเองจนเสียบอล เป็นจุดที่เปเป้ไม่เคยพัฒนาเลย จังหวะหนึ่งต่อหนึ่งก็กินผู้เล่นไบรตันไม่ได้เลย อเลซองเดลากาเซต หก คะแนน นาทีที่ เจ็ดสิบสอง แทนโอบามยอง เอลลี่เมเลนายไม่มีคะแนน นาทีที่ แปดสิบเก้า แทนซาก้า ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ แอด อินโก แปดแปด โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย